สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชาวเน็ตเตือนใครเอาผ้าขาวผูกที่โป๊ะเรือจุดไว้อาลัยแตงโมรีบแกะออกด่วนเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการบันเทิงกับข่าวของนักแสดงสาวชื่อดังอย่างแตงโมนิดาพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเสียชีวิตต่อมาทางด้านเอสุวัชชัยและอ้ำพัชราภาได้เป็นเจ้าภาพในการจัดพิธีอาลัยแตงโมนิดาที่ถูกจัดขึ้นที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคม หกห้า โดยผู้ร่วมงานต้องแต่งกายด้วยชุดโทนสีขาวชมพูและโอโรสล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปจากผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งซึ่งเป็นคลิปที่ถูกถ่ายจากโป๊ะเรือที่วางดอกไม้อาลัยนักแสดงสาวแตงโมนิดาโดยผู้โพสต์ระบุข้อความว่าถ้ามีคนเอามาผูกที่หลังไปแกะออกมาด่วนๆเลยสูท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ